เขาทดสอบน้ำผึ้งแท้ด้วยวิธีไหนกันบ้างคะเมย์พี่ล็อตรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้จะมีวิธีทดสอบน้ำผึ้งแท้นะคะ 2 วิธีด้วยกันค่ะ เพื่อนมีวิธีไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ วันนี้จะมาทดสอบน้ำผึ้งรวยทรัพย์กันค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นน้ำผึ้งแท้ทีแรกก็ให้เทน้ำผึ้งลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำผึ้งกับน้ำไม่ผสมกันนะคะ กลิ้งๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ผสมกันก็แสดงว่าแท้ค่ะ ส่วนวิธีที่ 2เขาบอกว่าให้เทน้ำผึ้งลงไปในกระดาษทิชชู่แบบนี้ ถ้าน้ำผึ้งไม่ทะลุกระดาษทิชชู่นะคะ ก็แสดงว่าแท้ค่ะสองวิธีนี้พี่เมย์ได้มาทดสอบน้ำผึ้งรวยทรัพย์นะคะ ก็ทดสอบกันให้ดูแบบนี้เลยเพื่อนๆมีวิธีไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะพิสูจน์ด้วยวิธีไหนน้ำผึ้งของรวยทรัพย์นะคะ ของเขาก็ผ่านหมดหรือเพื่อนๆมีวิธีอื่นอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะพอเห็นขวดน้ำผึ้งแบบนี้ก็ทำให้คิดถึงตอนเด็กๆเลยนะคะ ได้ว่าชาวบ้านจะไปหาน้ำผึ้งป่ามาขายให้ย่าค่ะย่าก็จะเอามาปั้นลูกกลอนเป็นยา น้ำผึ้งจะช่วยให้ยาทานง่ายขึ้น แล้วก็หอมหวานนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าเห็นขวดน้ำผึ้งแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะชอบแบบยกกินเลยใครชอบเหมือนพี่เมย์บ้างคะแถมเขามีโปร1แถม1ด้วยนะในราคา 150 บาท ซื้อ 3 ขวดก็แค่ 240 บาท 5 ขวดก็ 375 บาท เหมือนยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก ลองกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะ คุ้ม